ลูกชายอยากจะหาเงินเพื่อนำไปซื้อเสื้อการ์ตูนญี่ปุ่น จึงถามแม่เพื่อขอไอเดียในการทำเงิน แทนที่แม่จะบอกว่าไร้สาระ ให้เอาเวลาไปอ่านหนังสือ คุณแม่กลับนึกสนุก เลยแนะนำว่าให้ลองขายน้ำเก๊กฮวยต้มดู แต่ลูกต้องลงทุนเองนะ ลูกชายรีบมุ่งหน้าไปหาลูกค้าด้วยการขอไลน์กลุ่ม ที่คนในหมู่บ้านรวมตัวกันอยู่กับนิติบุคคล จากนั้นจึงถามแม่ว่าแม่ครับ ถ้าจะขายน้ำเก๊กฮวยต้มต้องใช้เงินเท่าไหร่ แม่บอกว่า 200 ลูกชายเลยไปแคะกระปุก และเอาเงิน 200 ไปลงทุน แม่พาลูกไปตลาด พาลูกไปซื้อดอกเก๊กฮวย น้ำตาลทราย พอถึงคิวไปดูขวดพลาสติก ปรากฏว่าเขาขายยกถุง 150 ขวด ราคา 260 บาท หวาย ตังค์ไม่พอ แม่นึกออกว่าคนแถวบ้านเคยทำน้ำส้มขายแล้วเลิกกิจการไป เลยชวนลูกไปถามเพื่อนบ้านว่ามีขวดพลาสติกที่ยังไม่ใช้ขายไหม ปรากฏว่าเขาเหลือขวด 40 ใบ และจะขายให้ในราคา 130 บาท จะเลือกร้านไหนดีระหว่าง 150 ขวด ราคา 260 บาท หรือ 40 ขวด 130 บาท แม่ให้ลูกชายตัดสินใจด้วยตัวเอง ลูกชายตัดสินใจซื้อจากเพื่อนบ้าน จากนั้นแม่ก็ให้ลูกเขียนบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อให้ลูกสามารถคำนวณกำไรขาดทุนได้ในอนาคต เมื่อวัตถุดิบครบ แม่ก็ให้ลูกชายทำในสิ่งที่ง่ายๆ เช่นตวงน้ำตาล เติมน้ำใส่ขวด มือใหม่ทั้งคู่ทำแล้วเก๊ๆกังๆ แต่แม่ลูกก็สนุกมากๆเลย ค่อยๆทำค่อยๆเท ค่อยๆชิม จนในที่สุดก็สำเร็จ ลูกชายเอาไปโพสต์ในไลน์กลุ่มหมู่บ้าน ใครอยากทานน้ำเก๊กฮวยอร่อยๆ สั่งได้เลยนะครับ ขวดละ 10 บาท โปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 3 ขวด แถม 1 ขวดครับ ส่ง 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับ เริ่มขายพรุ่งนี้นะครับ ลูกบ้านหลังอื่นก็อุดหนุน วันแรกขายได้เกือบ 50 ขวดเลย ลูกชายดีใจมากที่ขายดีขนาดนี้ เลยไปตลาดอีกรอบ ซื้อขวดจากร้านเดิมที่สอบถามในตอนแรกเอาไว้ ขายดีมาก แม่ยืนต้มทั้งวันจนเกือบจะเป็นลม ก่อนหน้านี้น้องอยากได้สกูตเตอร์ไฟฟ้ามาก เปรยๆให้แม่ฟังว่าถ้ามีสกูตเตอร์ไฟฟ้าเพื่อเอาไปส่งน้ำเก๊กฮวยก็ยังดี แม่เห็นความตั้งใจของลูกชายเลยบอกว่าถ้าลูกขายของได้กำไรพอค่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าได้ก็ซื้อเลยสิ ลูกชายพอรู้ว่าแม่อนุญาตแล้วก็ดีใจยกใหญ่ มีแรงขายน้ำเก๊กฮวยมากยิ่งขึ้น ลูกถ่ายรูปเอง คิดแคปชั่นเอง ส่วนแม่ก็อดขำไม่ได้เวลามาแอบอ่านไลน์กลุ่มหมู่บ้าน แม่เลยหัดทำถั่วกรอบแก้วขายเพิ่มอีกอย่าง ตาชั่งไม่มีบางถุงได้เยอะได้น้อย ลูกชายเห็นแล้วสงสาร เลยสั่งซื้อตาชั่งออนไลน์ราคา 50 บาทให้แม่ใช้ ตอนนี้น้องต้มเองตวงน้ำตาลทรายเองแล้ว และพอน้องเก็บเงินได้ น้องก็เอาเงินไปซื้อเสื้อการ์ตูนดาบพิฆาตอสูรที่อยากได้ และขอให้แม่เอากำไรที่เหลือไปฝากธนาคาร พอลูกใส่เสื้อที่ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงไปโรงเรียน เขาก็ภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมากเลย และนั่นทำให้ลูกชายสามารถหาเงินได้เกือบ 3,000 บาทเลยละ ผมหวังว่าคุณจะชื่นชมกับเรื่องราวของคุณแม่และลูกชายคู่นี้นะครับ